สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกแล้วกับคลิปของ TradeRider ค่ะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ แอดมินได้มีการทดลองเทรดกับโบรกเกอร์ Pepperstone กันไปแล้วนะคะ บนแพลตฟอร์มของ TradingView นะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะคะ ว่าข้อดีข้อเสียของเขามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยแอดจะมาลองถอนเงินออกจากบัญชีเทรดของ Pepperstone กันค่ะว่ามันจะรวดเร็วไหมนะคะ หรือว่าเอ่อยุ่งยากซับซ้อนมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบของ Pepperstone กันก่อนละกันนะคะทุกคน อ่ะพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่หน้าบัญชีเทรดของเรานั่นเองนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่เมนูเงินทุนแล้วก็ถอนเงินค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าของการถอนเงินนั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกช่องทางที่เราต้องการถอนได้เลย ซึ่งแอดเนี่ยจะเลือกช่องทางเดียวกับตอนที่แอดได้ฝากเงินเข้าไปนะคะ ก็คือแอดได้ฝากผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะถอนผ่านไทยพาณิชย์บัญชีเดียวกันเลยนะคะ น่าจะเอ่อรวดเร็วแล้วก็ง่ายสะดวกกว่านะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกบัญชีซื้อขายที่เราต้องการถอนเงินค่ะ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนได้เลย หรือว่าจะป้อนจำนวนเงินลงไปก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ยืนยันจำนวนเงินค่ะ พอกดมาแล้วนะคะ ระบบเนี่ยจะแสดงจำนวนเงินนะคะ แล้วก็ระบุบัญชีธนาคารที่เราต้องการถอนเงินของเรานะคะ พอเราตรวจสอบว่าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยทำการตรวจสอบรายละเอียดธุรกรรมของเรานะคะ พอเรามั่นใจแล้วนะคะ ว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันการถอนค่ะระบบนะคะจะทำการส่งเอกสารคำร้องขอถอนเงินให้เราผ่านอีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้นั่นเองค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปเช็คอีเมลของเราเพื่อตรวจสอบคำร้องแล้วก็รายละเอียดการถอนเงินของเรานะคะ ถ้าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะคะ ก็กดอนุมัติการถอนรายการได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการอนุมัติการถอนรายการเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบนะคะจะให้เรายืนยันอัตราค่าเงินของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยอัตราตอนที่แอดมินทำการถอนนะคะหนึ่งดอลเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก บาทนะคะ ถ้าเราโอเคนะคะ ก็กดที่ยืนยันการถอนได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ การถอนเงินของเราเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็แค่รอเงินโอนนะคะ เข้าบัญชีของเราได้เลยค่ะซึ่งคลิปรีวิวโบรกเกอร์ Pepperstone ที่แอดมินได้ทำไปนะคะ ก็ได้หาข้อมูลมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการถอนเงินเนี่ย ถ้าเราถอนเงินไม่เกินเที่ยงวันนะคะ ก็สามารถได้รับเงินภายในวันเลยนะคะ หรือว่าถ้าเรานะคะถอนช่วงบ่ายนะคะ ก็จะได้เงินเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าอย่างของแอดเนี่ย สองชั่วโมง สามชั่วโมงเงินก็เข้าบัญชีธนาคารแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่นะคะทุกคน โดยรวมแล้วนะคะ ขั้นตอนของการถอนเงินกับ Pepperstone เนี่ย แอดมินคิดว่า สะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากๆเลยนะคะ มีให้กดอนุมัติยืนยันหลายครั้งมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจที่จะเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Pepperstone เนี่ย สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เปิดบัญชีเอาไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าติดปัญหาด้านการถอนเงินนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาแน่นอนนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ